ก่อนดูคุยแซ่บShow
เฮ้ย เอาเป็นว่าอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมขาก่อนดูคุยแซ่บShow นะคะอย่าลืมกด subscribe
และกดกระดิ่งด้วยค่ะ
กิ้ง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 
เอากลับเข้าสู่คุยแซ่บโชว์นะครับปี
ค่ะ
2563 ปีชวดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นปีแห่งความบอบช้ำ
พาหะนำโรคการหย่าร้าง
พานำโรค อะไรนะหนิง
พาหะนำโรค
และอะไรอีก
การหย่าร้างปัญหาของความวุ่นวายการทะเลาะวิวาทนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าต้องบอกนี้ค่ะ ในปีนักษัตรเนี่ยแต่ละปีมาเนี่ยเราจะดูจากปีนักษัตรนั้นเช่นพฤติกรรมของปีชวด
ค่ะ ค่ะ
ปีชวดเองแน่นอนเป็นพาหะนำโรคนะคะปีชวดโดยส่วนใหญ่จะอยู่หลายรูทุกเรื่องราวมากมายก่อเกิดปัญหามากมายแต่จากชวดเนี่ยส่งมาสู่ฉลู
ฉลู
พฤติกรรมฉลูเป็นยังไงคะ
อ่ะพร้อมรับมือยังไง
ฉ ลูทำงานหนักปะ
จริง
ทำงานหนักเขาบอกว่าของปีฉลูเองเนี่ยปัญหาความวุ่นวายจะเกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยยังอยู่กับเรานะคะ
อืม
จากปี
อืม
264ปีหน้าปีถัดไปอาจจะอยู่นะคะซึ่งต้องบอกว่าเราเองจะต้องเพิ่มความอดทนให้มากใครอดทนได้มากกว่าผู้ชนะนะคะและปี
อืม อืม
64 เองเนี่ยจะต้องใช้แรงมากกว่าทุกๆปี
หมายถึงฉลูต้องใช้แรงมากกว่าทุกปี
ถูกต้องค่ะเหนื่อยมากกว่าทุกปีนะคะเขาบอก
อันนี้หมายถึงทุกคนบ้าอาจารย์
ทุกคนค่ะ
เอ้าเหรอ
อันนี้คือโดยรวมว่าทุกคนในภาพรวม
ในภาพรวมของปี 64 ต้องบอกว่าคนที่อยู่ในช่วงปีฉลูเนาะใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าทุกเรื่องราวเหนื่อยกว่าทุกปีและมีโอกาสข่าวเราจะได้เห็นมากมายกับการพลาดและมีลูก
ค่ะ
คอยดูฮะปี 64 อาจจะมีเรื่องราวเหล่านี้ให้เราได้ตกใจเล่น
เหมือนกับว่าหมายความว่าท้องก่อนแต่ง
เรื่องราวต่างๆเพราะปีฉลูเป็นปีที่โดยส่วนใหญ่เรื่องความผสมพันธุ์เรื่องการพร้อมความมีลูกหรือไม่พร้อมก็ตามจะเกิดขึ้นมากมายและฉลูเองวัวโดยส่วนใหญ่ไม่ชอบอะไรที่เป็นสีแดง
เออ
ถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าปี 64 เนี่ยอะไรที่เป็นสีแดงต้องระมัดระวังนะคะโดยเฉพาะการจะนำมาอยู่ใกล้ตัวหรืออะไรก็ตามนะคะและที่
อืม
คือพูดง่ายๆปี64ทั้งปีถ้าหลีกเลี่ยงการใช้สีแดงได้เป็นเคล็ดก็แก้เคล็ด
ถูกต้องค่ะ
จริงเหรอ
ไปเลย
และเขาบอกปี
ใช่ไหม
64 ผู้หญิงต้องอดทนมากกว่าผู้ชายค่ะ
เย้
ทำไมอ่ะ
เพราะมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายแต่เรามาดูวิธีการแก้ดีกว่านะคะ
แก้ยังไงดีกว่าอาจารย์
แก้เคล็ดแก้เคล็ด
เขาบอกวิธีการแก้ในภาพรวมทั้งหมดต้องบอกที่นี่เป็นที่แรก
ค่ะ
ยังไงครับ
ที่อาจารย์เผยนะคะเขาบอกพรมเช็ดเท้าให้เปลี่ยนเป็นสีเขียวให้หมดนะคะเ
โอ้เหรอ
เอาเหรอ
พราะปีนี้สีเขียวถูกโฉลกกับวัว
เอาแล้วทำไมต้องเป็นพรมเช็ดเท้าอาจารย์
พรมเนี่ยเขาบอกเปรียบเสมือนการก้าวเดินพรมก่อนเข้าบ้านจะมีการกันสิ่งต่างๆนั้นพรมในเมืองจีนเนี่ยเขาเชื่อว่าพรมจะมีสิ่งที่ช่วยกันและกลั่นกรองสิ่งที่ไม่ดีได้
เป็นสีเขียวหนิง
เป็นสีเขียว
เป็นสีเขียว 2ก็คือโอ่งใส่น้ำตลอดทั้งปี
เดี๋ยวนะมี
64 นะคะ
โอ่ง
โอ่งมาที่บ้าน
มี
มีเหรอ
หนูเชื่อเรื่องนี้หน้าบ้านหนูมี
โอ่งใส่น้ำถูกต้องค่ะและที่สำคัญให้ปลูกต้นไผ่กวนอิมหน้าบ้านนะคะพร้อมกับดอกหน้าวัวปลูกใส่กระถางนะคะที่สำคัญแบบนี้ค่ะปีนี้ปี 64 นะคะให้หาสิ่งที่มีเสียงที่เป็นกระดิ่งเนี่ย
กิ้งกิ้ง
ผูกไว้ตรงบริเวณหน้าบ้านนะคะ หรืออาจจะเป็นรูปปั้นวัวที่วัวน่ารักน่ารักค่ะนะคะ
อ่า
ใส่กระดิ่งตรงในคอวางไว้ถือว่าดี
เอางี้ขอเคล็ดลับเสริมปีฉลูหน่อย
โอเค ง่าย ๆ เลยค่ะ เขาบอกว่าตลอดปี
ค่ะ
64 เนี่ยถ้าเกิดเรามีโอกาสเนี่ยให้เปลี่ยนที่นอนบ้างโยกย้ายการนอนบ้างเช่น ไป ต่างจังหวัดบ้าง มี
อืม
อ๋อไปนอนโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
การโยกย้าย ถูกต้องค่ะแต่ถ้าเกิดมีภาวะโควิดไปไม่ได้ก็ให้มีการเปลี่ยนสลับที่นอน
อ่า อ่า
เช่นนอนซ้ายมาขวาขวามาซ้าย ให้เป็นการโยกย้ายดวงดาวตำแหน่งการนอนนั่นเองนะคะ ส่วนการเสริมบุญนะคะเขาบอกว่าให้ทำบุญบริจาคเกี่ยวกับเด็กพิเศษ
อ่า ค่ะ
เด็กพิการ
อืม
อ่า
ซ้ำซ้อนหรือไถ่ชีวิตโคกระบือ
อันนี้ทำได้ ครับ
อ่า
นะคะและสุดท้ายให้หลีกเลี่ยงการใช้สีแดงนะคะ
ผม
แต่ถ้าเกิดมีสีแดงเกิดขึ้นจริง ให้หาสีเขียวมาประกบคู่คือความ balance
อ่า
อ๋อถ้าเกิดนอนด้วยกันอย่างเงี้ยสมมติว่าคนหนึ่งผู้หญิงนอนซ้ายผู้ชายนอนขวาให้สลับกันได้
สลับกัน
แล้วทับนอนทับกันได้ไหม
นั้น <laughs> เยี่ยมเยี่ยม
สามีภรรยาเป็นเรื่องธรรมดา
นะคะ
อาจารย์แล้วอย่างสมมติห้องนอนล่ะอย่างสมมติว่าบ้านหนึ่งบางทีสมมติว่าใครมีห้องนอนเดียวก็ย้ายมุมนอน
ค่ะ ย้ายมุมนอน
แต่ถ้าสมมติใครอาจจะมีห้องนอนหลายห้องก็สลับมุม
สลับนอนใช่เพราะ
สลับนอนห้องอื่นบ้างอ่า
ถูกต้องค่ะเพราะปี 64เนี่ยเขาบอกเป็นการโยกย้ายดวงดาวถือว่าดีค่ะ
เอาเหรออา
ถือว่าดี
ใช่
จารย์แล้วทำไมสีแดงถึงไม่ดีอ่ะ
จริงๆถ้าบอกสีแดงเป็นการยั่วยุวัว วัวกระทิงวัวต่างๆเห็นไหมที่เขา
อ๋อ
มานู่นนี่นั่นดังนั้นสีแดงเป็นสีที่โดยส่วนใหญ่เป็นอาลีกัน
เป็นอริการ
ไม่แนะนำแต่ถ้ามีสีแดงอยู่แล้วเช่น ถ้าอาจารย์ใส่อัญมณีสีแดงก็หาสีเขียวมาประกบเท่านั้นเอง
นี่ไง อาจารย์ก็เอาสีเขียวมาประกบ
ใช่ถูกต้อง
อาจารย์แล้วอย่างที่อาจารย์บอกขออีกนิดนึงใกล้หมดเวลาแล้วพรมเช็ดเท้าบอกว่ามันจะเป็นสิ่งที่เหมือนเราก้าวเดินอย่าง
ค่ะ
เออ
ถูกต้องค่ะ
นั้นถ้าเราเปลี่ยนรองเท้าเป็นสีเขียวไปเลยล่ะปีเนี้ย
แต่จริงๆแนะนำพรมดีกว่า
เป็นพรมดีกว่า
ถูกต้องค่ะพรมจะง่ายสุดนั้นทุกจุดภายในบ้านขอให้พรมสีเขียวจะเสริมความรุ่งเรืองตลอดปี 64 ค่ะ
อ่า
แต่ถ้ารองเท้าก็เป็นสีเขียวได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
เย้มีรองเท้าสีเขีย่วเย้เอาละคุณผู้ชมขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแซ่บกันต่อที่นี่กับคุยแซ่บShow
แย อ่ะ
อาจารย์ขอบคุณและสวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะขอบคุณค่ะ
เชื่อ ดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้ว แล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ เชื่อหอ